นี่อันนี้จะให้ดูนะคะว่าสั่งอะไรมา เป็นของที่ใช้งานได้นะอันนี้ใช้ประโยชน์ได้ดีเลยแหละ ให้ดูทุกคน เห็นยัง เห็นยัง เป็นนี่ค่ะ เป็น power bank นะคะ เป็น fast charge นะคะ เขาเขียนว่า fast charge นะ เดี๋ยวมาเช็คของกันก่อน นี่มีสายชาร์จมาให้ด้วยนะคะ ว้าว แพ็คมาอย่างดีนะ อันนี้คือแพ็คมาอย่างดีเลย นี่ค่ะ น้องมี3หัวชาร์จนะคะทุกคน อันนี้เป็นแบบ Type C อันนี้ก็เป็นอะไรอะที่ชาร์จแบบ Samsung ก็ได้ iPhone ก็ได้ แล้วก็นี่มีแบบที่ชาร์จ iPhone นะคะ มี3หัวชาร์จ แล้วก็ตรงนี้เป็นที่ชาร์จแบตตรงนี้เป็นที่ชาร์จ สามารถดึงออกมาชาร์จได้อย่างเงี้ยเห็นปะก็คือดึงรูดได้ เวลาเก็บก็คือดึงอย่างนี้ นี่ก็ดึงออกมา ถ้าจะสายยาวใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็จะหดไป แต่ถ้าเราจะเก็บเราก็ดึงนี่ นี่เก๋นะ เก๋เก๋
แม่ไม่ใช้คัตเตอร์ไหมคะ
ไม่ได้ใช้ค่ะ
ไม่ได้ใช้แต่ถ้าคนจะใช้ เด็กๆห้ามเล่นคัตเตอร์นะคะ ฟังมือนะคะ
โอเค พี่เมย์มาให้ระวังเรื่องคัตเตอร์นะคะ แล้วก็ถ้านี่มีไฟฉาย อีกอย่างหนึ่งก็คือมีไฟฉาย กด2รอบ กด2ที ถ้าปิดก็กด2ที แล้วก็นี่ที่สำคัญคือมีตรงนี้ด้วยนะคะ มีบอกพลังงานอยู่ตรงนี้นะคะ เวลาเราจะชาร์จนะ นี่เห็นไหม จะมีพลังงานบอกนะคะ เป็น LED แบบนี้นะ น่ารักมาก ครั้งนี้นะคะ ซื้อสีม่วงมา สวยเลย สีม่วงคือสวยถูกใจ สวยไหมคะ
สวยค่ะ
สวยมาก ใครที่แบบว่าจะเดินทางไปต่างจังหวัดใช่ปะ
ใช่คือสมมติไม่มีที่ชาร์จอะไรอย่างนี้
ก็ใช้ได้ ใช่อันนี้เขาบอกว่าชาร์จได้ 2-3 ครั้งเลยนะคะทุกคน อันนี้ชาร์จได้ 2-3 ครั้งเลยนะ เนี่ยเหมาะกับคนที่แบบเดินทางบ่อยๆนะ ต้องพกพาไว้เลย แล้วก็อย่างแบตของแม่หมดบ่อย แม่ก็เลยแบบซื้อมาเป็นแบบสำรองไว้เผื่อเวลาเราเดินทางไงเราจะได้มีใช้ ไม่งั้นเดี๋ยวจะหาที่ชาร์จแบตไม่ได้เนาะเวลาเราไปต่างจังหวัด
เดี๋ยวต้องไปจอดบ้านคนอื่นหรือไป่
นี่ ใช
ไหนอีก
อันนี้เราก็เลยซื้อมา เอาไว้ใช้กัน
เวลาเดินทาง
เอาไว้เดินทาง ใช่ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ
บายค่ะ